สวัสดีครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 21 ธันวาคม 2024 นะครับ ฟุตบอล ไทยลีก 2 หรือเมืองไทยลีกนะครับ นัดที่ 17 ก็จะมีการคิกออฟกันเกิดขึ้นนะครับ ในวันนี้แหละ จนถึงวันพรุ่งนี้ เมื่อวานนะครับมีอยู่ 1 คู่นะครับ เป็นการดาร์บี้แมตช์ของเมืองชลนะครับ ของชลบุรี นะครับผมฉลามชลนะครับผมฉลามชลนะครับชลบุรี FC เนี่ยไปเยือนอีสานพัทยายูไนเต็ดก็ ไปเก็บ 3 แต้มได้ในถิ่นพัทยายูไนเต็ด ด้วยสกอร์0-1นะครับทำให้ ตารางคะแนนเนี่ย ชลบุรีเนี่ยขยับจากอันดับที่ 5 มาอยู่อันดับที่ 3 ชั่วคราวเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูตารางกันก่อนนะครับแพร่ยูไนเต็ดนะครับแข่ง 16 ชนะ 12 เสมอ 1 แพ้ 3นะมีอยู่ 37 แต้มนะครับ วันนี้แพร่จะไปเจอใครครับเราไปดูกันนะครับ แพร่นะครับ จะไปเยือนอยุธยายูไนเต็ดนะครับ ตรงกับวันพรุ่งนี้นะครับวันอาทิตย์นะครับอยุธยานะครับไล่บี้กันนะครับวันพรุ่งนี้รู้เรื่องนะครับจะลดช่องว่างได้หรือไม่นะครับแข่ง 16 ชนะ 9 เสมอ 4 แพ้ 3 มีอยู่ 31 แต้มนะครับสำหรับพัทยาสำหรับอยุธยายูไนเต็ด ตามด้วยฉลามชลครับชลบุรีนะครับแข่ง 17 ชนะ 9 เสมอ 3 แพ้ 5 นะครับมี 30 แต้มละ ตามด้วยบางกอก FC นะครับแข่ง 16 ชนะ 9 เสมอ 2 แพ้ 5 มีอยู่ 29 แต้มนะครับ อันดับที่ 5 คือมหาสารคาม SBT นะครับมีอยู่ 28 แต้มจากการแข่งขันทั้งหมด 16 ชนะ 9 เสมอ 1 แพ้ 6 นะครับ ก็เมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะครับ FA คัพ มหาสารคามนะครับปูม่วงนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ ปราสาทสายฟ้านะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดโอ้โหต้องขอบคุณ ท่านเนวินมากๆเลยนะครับที่มองเห็นความสำคัญ ให้ ก็คือราคาตั๋วที่บุรีรัมย์ที่ต้องได้ 30% เนี่ยยกให้มหาสารคามทั้งหมดเลยโอ้ตบมือให้เลยครับแอดมินตบมือให้เลยครับ ก็มหาสารคามในสายตาของแอดมินนะครับถึงว่าแม้ว่าเขาจะอยู่ในหัวตารางเนี่ยแอดมินก็ยังว่า เป็นทีมที่ยังต้องพัฒนากันอย่างต่อเนื่องนะครับพัฒนาด้วยอะไรก็เม็ดเงินนี่แหละครับ ไปซื้อนักเตะนะครับ เอาว่าเรนดูแอสซัมซาวนะครับค่าตัวแพงนะครับแพง เรนดูแอสซัมซาวมาตั้งแต่เชียงรายศรีสะเกษ ตอนนั้นเป็นศรีสะเกษ FC มาถึงเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ แล้วก็ สุดท้ายมาอยู่ที่มหาสารคาม SBT กำลังใจให้นะครับผม คนบ้านเดียวกันเนาะ สารคามถิ่นอีสานคือกัน อันดับที่ 6 คือพลังการ FC นะครับแข่ง 16 ชนะ 6 เสมอ 7 แพ้ 3 มีอยู่ 25 แต้มนะครับ แล้วก็ศรีสะเกษนะครับบ้านเกิดแอดนะครับศรีสะเกษลำดวนเพลิงนะครับแข่ง 16 ชนะ 6 เสมอ 7 แพ้ 3 มีอยู่ 25 แต้มนะครับ ก็เดี๋ยวแอดมินจะกลับบ้านนะครับจะกลับศรีสะเกษเนี่ยจะไปเยือนถิ่น ที่แอดมินเคย สมัยเป็นนักเตะเยาวชนนะครับ เป็นดูร่องรอยกันไหลหลุดนะครับ คงเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยแหละเขาพัฒนาไปเรื่อยนะครับตอนนั้นก็30กว่าปีแล้วเนาะ อันดับที่8คือเกษตรศาสตร์ FC นะครับแข่ง16ชนะ6เสมอ7แพ้3มีอยู่25แต้มนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทีมของคุณโตโน่นะครับมาได้ดีแล้วครับถึงแม้ว่าจะแพ้ในนัดล่าสุดแต่ก็เส้นทางยังอีกยาวไกลนะครับ อันดับที่9คือเชียงใหม่ยูไนเต็ดนะครับแข่ง16ชนะ6เสมอ6แพ้4มีอยู่24แต้มนะครับ ตามด้วยอันดับที่10ลำปาง FC นะครับแข่ง16ชนะ6เสมอ5แพ้5มีอยู่23แต้ม อันดับที่11ชัยนาทฮอนบิลนะครับทีมนกใหญ่นะครับแข่ง16ชนะ3เสมอ9แพ้4มีอยู่18แต้มทรงมาดีฮะทรงมาดี3นัดล่าสุด จากอยู่3อันดับสุดท้ายทรงมาดีครับแน่มี18แต้มหนีจากโซนตกชั้นมาละ อันดับที่12จันทบุรี FC นะครับแข่ง16ชนะ5เสมอ3แพ้8นะครับมีอยู่18แต้ม นครศรียูไนเต็ดนะครับแข่ง16ชนะ5เสมอ3แพ้8มีอยู่18แต้มนะครับวูบวาบอยู่พักหนึ่งนะครับ ก็ลงมาอีกละ อันดับที่14กระเตื้องมาน้อยหนึ่งนะครับโปลิศเทโรนะครับแข่ง16ชนะ4เสมอ5แพ้7มีอยู่17แต้มเท่ากับตราด FC นะครับแข่ง16ชนะ5เสมอ2แพ้9นะครับมีอยู่17แต้ม พัทยาอีสานพัทยายูไนเต็ดนะครับแข่ง17ชนะ3เสมอ6แพ้8นะมีอยู่15แต้ม ตามด้วยสมุทรปราการซิตี้นะครับแข่ง16ชนะ2เสมอ5แพ้9มีอยู่11แต้มโอ้โหไม่ฟื้นเลยครับสมุทรปราการนะครับ สุพรรณบุรีจะแซงแน่นอนครับขอเวลาสุพรรณบุรีหายใจอีกนิดนึงนะครับ แข่ง16ชนะ1เสมอ2แพ้13มีอยู่5แต้มนะครับอยู่บ๊วยของตารางอยู่ครับสุพรรณบุรีแต่ว่าโมเมนตัมมาแล้วครับ อาจจะให้ ใคร พี่สมปองนะครับหรือที่สมปอง มาชมอีกสักรอบหนึ่งโอ้แต่ไม่ขังแล้วเลยครับ ไป ที่สวาทแคทแล้วก็สารคามนะแพ้รวดนะครับ5นัด2นัดติดเลยนะครับด้วยสกอร์5ประตูขึ้น5ประตูยืนว่างั้นเถอะ 5-1 5-0 อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็อาจจะมาช่วยสุพรรณบุรีอีกน้อยหนึ่งนะครับแหมก็ เราไปดูตารางการแข่งขันครับไปดูตารางการแข่งขันนะครับในสไลด์ที่2เอาตามมาครับตามมา โปรแกรมการแข่งขันนะครับนัดที่17ของเมืองไทยลีกหรือไทยลีก2นะครับประจำวันที่ 20-22 ธันวาคมนะครับฤดูกาล 2024-25 มีดังต่อไปนี้เลยครับผม เริ่มต้นด้วยพัทยานะครับเปิดบ้านแพ้กับชลบุรี FC ไปแล้วเมื่อวานนี้0-1นะครับ วันนี้ 18 นาฬิกานะครับวันเสาร์ที่ 21 นะครับก็คือวันนี้นะครับจันทบุรีนะครับ เปิดบ้านต้อนรับกับนกใหญ่ชัยนาทฮอนบิลนะครับตามด้วย 18 นาฬิกาจุด30 นาฬิกา นะครับผมสมุทรปราการซิตี้นะครับต้อนรับการมาเยือนของลำดวนเพลิงศรีสะเกษยูไนเต็ดนะครับ อันดับบ๊วยของตารางนะครับสุพรรณบุรี FC นะครับวันนี้นะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบางกอก FC ทีมที่กำลังมาแรงนะครับ 19.00 นาฬิกานะครับ ข้ามไปวันอาทิตย์คือวันพรุ่งนี้นะครับวันที่ 22 เวลา 18.00 อยุธยายูไนเต็ดนะครับทีมรองจ่าฝูง เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแพร่ยูไนเต็ดทีมหัวตารางนะครับทีมจ่าฝูงนะครับจะลดช่องว่างได้หรือไม่วันนี้ วันพรุ่งนี้นะครับ 18 นาฬิกามีคำตอบนะครับที่สนามอยุธยานะครับโปลิศเทโรนะครับต้อนรับการมาเยือนของเกษตรศาสตร์ FC นะครับตรงกับเวลา 18.30 นะครับ แล้วก็นครศรี ยูไนเต็ดนะครับ 18.30 จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของตราด FC นะครับพลังการ FC นะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมหาสารคาม SBT นะครับ 19.00 นะครับแล้วก็เชียงใหม่ยูไนเต็ดนะครับเปิดสนาม 700 ปีต้อนรับการมาเยือนของลำปาง FC นะครับดาร์บี้เมืองเหนือนะครับดาร์บี้แมตช์เมืองเหนือนะครับ 19 นาฬิกาครับ ไปชมไปเชียร์กันได้นะครับ รักชอบทีมไหนก็เชียร์เลยครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับพบกันใหม่นะครับหลังจากบอลคิกออฟเสร็จเรียบร้อยแล้วสวัสดีครับ